การสร้างรายได้ Passive Income เนี่ยบางคนอาจจะผ่านมาหลายๆหลายๆแบรนด์แล้วจริงปะแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่หว่าเราเคยผ่านมาแล้วเราไม่อยากจะทำจริงไหมเพราะเราทำไม่ประสบความสำเร็จเองนั่นเองนะคะเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้จริงนั่นเองนะคะทุกคนค่ะเราไม่รู้จริงไงที่จริงอ่ะแผนการตลาดของเขาหรือว่าการที่แบบว่าทำ passive income เนี่ยมันโคตรดีเลยอะทุกคนใครที่แบบว่ามาทำบนโลกของออนไลน์เสร็จปุ๊บนะเราหยิบในเรื่องของแผนการตลาดเกี่ยวกับ passive income หรือว่าเราเลือกแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งที่มาทำเกี่ยวกับ passive income คุณรู้ไหมมันโคตรขนาดไหน รู้ไหมว่ามันแบบว่าสุดยอดขนาดไหน ขนาดเวลาในธุรกิจส่วนตัวของเราเนี่ยเราทำอ่ะคือเป็นรายได้ชั้นเดียวของเราเนี่ยเรายังมีบ้านเลยใช่ป่ะเรายังมีรถเลยใช่ไหมทุกคน จริงแต่ถ้าหากว่าเป็น passive income เนี่ยเรายกขึ้นมาบนโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ย เรายกบนมาโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยคือรายได้ข้อที่1อ่ะที่เราซื้อมาขายไปเนี่ยเราได้ 25% เนี่ยทุกวันนี้เราทำอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ทุกวันนี้เราทำอยู่ใช่ไหมคะอย่างเช่นพี่การพี่การนี่ทำผัดไทยใช่ไหมซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอันนี้คือเป็นรายได้ชั้นเดียวจบใช่ไหมคะพี่การ นี่แหละค่ะอันนี้คือเป็นรายได้ชั้นเดียวแต่ passive income อ่ะแล้วแต่แต่ละบริษัทว่าเขาจะมีรายได้ให้เราอยู่กี่ชั้นโอเคไหมแต่แค่ชั้นแรกอ่ะที่ซื้อมาขายไปเนี่ย 25% เนี่ยคือเราได้อยู่แล้วโอเคปะ เราได้อยู่แล้วแล้วปัจจุบันของเราเนี่ยทุกวันเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ยเราได้บ้านเราได้รถได้อะไรอ่ะเรายังรวยได้เลยจริงปะเรายังมีกินมีใช้มีเงินที่เหลือเฟือที่แบบว่าอยากมาใช้จ่ายอะไรก็ยังได้อยู่จริงปะ นี่คือเป็นแค่รายได้ชั้นเดียวมันยังขนาดนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเป็น passive income เนี่ย ถ้าเราเลือกมาทำนะถ้าเราเลือกมาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเรามีรายได้ที่แบบว่ามีตั้ง10ชั้นน่ะไม่รวยให้มันรู้ไปจริงไหมทุกคน